พี่โต้งสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
พี่โต้งกนกเทพของเรานะฮะวันนี้มีเคสอะไรให้คุณผู้ชมชาวรายการเรสโชว์
ครับ ล้อแม็กเป็นขี้กากครับ
เป็นขี้กลากอ๋อนี่คือขี้กลากของแม็ก
ครับ อันนี้มันจะเกิดขึ้นเองได้ครับ
แล้วได้ขี้กลากคนเป็นงี้ไหมฮะ
ขี้กากคนเป็นงี้สงสัยต้องถลกหนังหัวแล้วฮะ
ขึ้นหัวกระบันเลย
ครับ
นะฮะเอาอันนี้เราต้องซ่อมยังไงครับพี่โต้ง
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็เครื่อง CNC เจ้าเก่าฮะ
อ๋อ CNC สามารถทำได้เลย
รืดหายครับ
อ๋อถ่ายทีเดียวเลยแล้วไม่ต้องเครื่องไม่ต้องอะไรเดี๋ยวขี้กาก
เอาเสร็จแล้วไปเคลือบฮะ
มันต้องขึ้นกลับมาอีกใช่
ใช่ครับ
เรารับประกันนานแค่ไหนฮะ
อันนี้เรารับประกัน3 เดือนฮะ
3 เดือน
ครับผม
ไม่มีขี้กลาก
ไม่มีขี้กลาก
นะครับแต่ถ้าทำสีเนี่ยแกอยู่ไปเถอะขี้กลากมันไม่ขึ้นหรอกใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะไอ้พวกเงาเนี่ยแหละตัวดีเลยฮะ
สำหรับผู้ชมที่ชอบความเป็นอลอยแบบเดิมนะฮะก็ลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้การซ่อมใช้เงินเท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับ อันนี้เหรอครับ ก็อยู่ประมาณสัก500-600 บาทสำหรับล้อประมาณนี้
500 บาทจบแล้ว
จบครับจบครับ
ต่อวงนะฮะ ก็ดูความยากง่ายของออฟของอะไร
ใช่ฮะแต่รายนี้ถือว่าง่ายฮะ
นี่ขี้หมู
เด็ก
อ่ะเดี๋ยวไปดูการซ่อมก่อนดีกว่าครับ
ๆครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ รอยขี้เกลือที่มีอยู่เนี่ยฮะก็หายไปหมดฮะเราเครื่อง CNC ล้างหน้าออกมาทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนล้อใหม่เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำสีด้วยฮะ
เป็นไงสวยงามนะฮะแล้วก็เรียกว่าเหมาะสมจริงๆนะฮะกับการลบขี้กลาก
ครับ ครับ
เป็นไงพี่โต้ง
ขี้กลากก็ออกหมดแล้วฮะคราวนี้ก็สวยงามฮะ
ครับก็ 500-600 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับยังไงฝากเบอร์มาหน่อยคุณผู้ชม
พร้อมใช้ ครับร้านพรหมนิมิตนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0816565333 02 222 6433 ฮะ
ยังไงก็ตามก็ฝากเป็นลูกค้าด้วยแล้วกันวันนี้เรียกว่าเคสกลากเกลื่อนของเราหมดไปละนะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรติดตามกับพรหมนิมิตต่อนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับเราไปชมช่วงต่อไปของรายการ
ครับผม ครับ
Race Show ดูซิว่าจะอัปเดต Modern Sport ในรูปแบบไหนในวันนี้ครับ